สวัสดีครับผมบอยครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับที่ติดตามช่อง YouTube ผมบอยอยู่นะครับวันนี้นะครับรถที่บอยจะนำมารีวิวลูกค้าได้ชมนะครับ เรียกว่าเป็นตัวแคป ยกสูงนะครับราคาอยู่ที่ 692,000 บาทนั่นคือรุ่น Ford Ranger รุ่น XL+ นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวบอยพามาชมชุดแต่งครับว่าจะใส่ชุดแต่งแล้วเพิ่มความหล่อให้กับรถขนาดไหนนะครับแล้วก็ บอยมีโปรโมชั่นพิเศษให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ ก็เริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับที่ลูกค้าเห็นอยู่นะครับผมก็จะเป็นFord Ranger รุ่น XL+ Sport ที่บอยแจ้งไปนะครับตัวนี้บอยใส่ชุดของ ตัวของสกู๊ปด้านบนให้นะครับสกู๊ปด้านบนเนี่ยก็จะเป็นสีดำนะครับตัดกับสีดำด้านนะครับเพื่อให้ match กับตัวรถนะครับผมในส่วนของด้านหน้าเนี่ยตัวกระจังด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นตัวกระจังของทรงเดียวกับ Raptor นะครับเป็นสีแดงตัดขอบสีดำนะครับผมเพื่อที่จะให้ match กับตัวของสติ๊กเกอร์เดี๋ยวบอยพาไปดูสติ๊กเกอร์อีกทีนึงนะครับส่วนตรงกลางนะครับตรงกระจังหน้าเนี่ยก็จะใส่ไฟเข้าไปนะครับเป็นไฟ3จุดนะครับLED สีส้มนะครับผมตัวนี้แล้วก็ชุดของด้านหน้าเนี่ยตัว XL+ นะครับจะไม่มีไฟตัดหมอกมาตอนนี้บอยเพิ่มเติมให้นะครับแล้วก็ใส่ในส่วนของครอบไฟหน้าให้นะครับเป็นสีดำนะครับตัวนี้ ก็เรียกว่าชุดหน้าเนี่ยหล่อมากๆเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวบอยพามาดูด้านข้างนะครับด้านข้างเองนะครับบอยก็ใส่คิ้วล้อนะครับขนาด6นิ้วแบบมีหมุดให้นะครับตัวคิ้วล้อเนี่ยก็เรียกว่า ไม่ได้เจาะตัวถังลูกค้าแต่อย่างใดนะครับก็ใช้หมุดยึดเดิมทั้งหมดเลยนะครับส่วนล้อนะครับล้อตัวนี้จะเป็นล้อ ลายใบพัดนะครับ หน้าเงานะครับสีดำตัดขอบสีแดงนะครับก็ขนาด18นิ้วนะครับขนาดยางก็จะเป็น265 60 R18 นะครับเรียกว่าตัวนี้ ใส่มาเพื่อให้สวยงามแล้วก็หล่อมากๆด้วยนะครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับเราทำสติกเกอร์นะครับสาดโคลนเป็นสีแดงนะครับเป็นสีแดงทั้งหมดเลยนะครับก็เรียกว่าดำตัดแดงเนี่ยสวยงามมากๆนะครับแล้วก็ ด้านข้างเองบอยจะใส่ในส่วนของกันสาดนะครับ4ชิ้นก็คือจะใส่ถึงช่องแคปด้วยแล้วก็ฟิล์มเป็นฟิล์มเซรามิกด้วยนะครับแล้วก็ใส่ในส่วนของราวหลังคาด้านบนนะครับเป็นสีดำด้านนะครับแล้วก็จะมีมือเปิดนะครับกันรอยนะครับตัวนี้ให้นะครับบันไดข้างเนี่ยก็มีมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับส่วน roll bar เหล็กด้านหลังนะครับเป็นของ Outlander นะครับเป็น roll bar เหล็กตัวท็อปนะครับเรียกว่าตัวท็อปเลยเพราะว่ามีไฟเบรกตรงที่3ด้วยนะครับแล้วก็ ตัวของ ฝาถังน้ำมันนะครับก็ใส่ตัวของกันรอยให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวบอยพาชมด้านท้ายนะครับด้านท้ายเองเนี่ยก็ใส่ในส่วนของครอบไฟท้ายให้นะครับแล้วก็มีกันชนหลังเหล็กนะครับตัวนี้ต้องบอกว่าจับ คู่เป็นของ Outlander เหมือนกันนะครับพร้อมกับห่วงลากโอเมก้าสีแดงนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ด้านหลังก็ยังใส่ตัวของครอบกันรอยแบบปลายดาบแล้วก็สติกเกอร์ตัวของสีแดงเพื่อให้ match กับตัวของด้านข้างด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวพอพามาชมด้านในนะครับด้านในก็ ตกแต่ง พอสมควรเลยนะครับ อ๋อลืมบอกไปครับรถโมเดลปี 2021 ครับก็จะมีกุญแจรีโมทมาให้แล้วนะครับตัวกุญแจรีโมทเนี่ยก็สามารถที่จะใช้เหมือนตัว XLT เลยนะครับเวลากดปุ่มนะครับก็จะเด้งออกมาเวลาพับเก็บก็กดลงไปนะครับเวลาเปิดรถก็แค่กดปุ่มนะครับ ตัว cab ของเราก็กว้างขวางนะครับตัวเบาะ cab เนี่ยตัวนี้บอยทำสีพิเศษให้ด้วยนะครับเป็นสีดำตัดกับสีแดงนะครับเพื่อที่จะให้ match กับตัวรถนะครับลูกค้า request ชอบสีแดงมากๆเลยนะครับก็จัดการให้ครับส่วนเบาะเองนะครับก็จะเป็นตัวเบาะเนี่ยจะเป็นสีดำเหมือนกันนะครับแล้วก็เดินตะเข็บสีแดงนะครับพร้อมกับ หัวหมอนนะครับเป็นสีแดงนะครับแผงข้างเองนะครับบอยก็ทำสีแดงให้ด้วยนะครับลูกค้าชอบดำแดงนี่จัดให้เต็มที่ครับผม สำหรับ ลูกค้านะครับที่สนใจนะครับอยากได้ชุดแต่งแบบนี้นะครับตอนนี้บอยมีโปรโมชั่นนะครับผมออกรถนะครับแต่งแบบนี้เลยนะครับ ใช้เงินเพียงแค่ 29,000 บาทเท่านั้นเองนะครับชุดแต่งที่ลูกค้าได้ดูรีวิวนะครับได้อย่างนี้เลยนะครับแต่ว่าอยากจะปรับเปลี่ยนแบบไหนนะครับก็สามารถที่คุยกันได้นะครับก็สำหรับนี้นะครับบอยฝากรถ Ford Ranger รุ่น XL+ นะครับสีดำคันนี้ด้วยนะครับวันนี้บอยขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ